รักชีวิตคิดถึงคิว
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Farm Planet กันครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแนวทางการพัฒนาระบบการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกรมการข้าวมีหน้าที่ดูแลโครงการนาแปลงใหญ่ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ มีการรวมกลุ่มในการปลูกข้าว เพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกข้าว และเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเองด้วย รายละเอียดน่าสนใจมากไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะ คุณผู้ชมคะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะคะเป็นอีกหนึ่งศูนย์ค่ะที่มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนั้นรวมกลุ่มกันนะคะเพื่อทำการทำนาแปลงใหญ่ เพื่อที่จะผลิตข้าวนะคะให้ได้คุณภาพและมาตรฐานส่งตรงถึงมือนะคะผู้บริโภครวมถึงตลาดอีกด้วยค่ะโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะคะจะมีรายละเอียดรวมถึงที่มาที่ไปนะคะในเรื่องของการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วก็ส่งเสริมนาแปลงใหญ่อย่างไรวันนี้ค่ะทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านมงคลจันทร์ประทัดผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นจะมาร่วมพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในส่วนของภาพรวมเนี่ยพื้นที่ในการที่เราดูแลเนี่ยตรงไหนพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับก็ครับสำหรับโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะครับของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นที่ดูแลอยู่นะครับ ภารกิจมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องการผลิตและกระจายข้าวนะครับ
ค่ะ
คนส่วนมากก็จะเรียกโครงการนี้เป็นแบบที่เข้าใจก็คือโครงการนาแปลงใหญ่นะครับโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาลนะครับที่
ค่ะ
ได้มอบหมายให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรนะครับร่วมกับหน่วยงานนอกกรมนอกกระทรวงนะครับร่วมกับภาคเอกชนนะครับ ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีการรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มกันผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์พร้อมกับข้าวคุณภาพนะครับ ให้ มีอำนาจต่อรองนะครับเรื่องการผลิตและการกระจาย
อา ค่ะ
และก็สุดท้ายนะครับโครงการนี้ก็จะมีการตรวจรับรองคุณภาพ
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยและก็ตรวจรับรองข้าว จี เอ พี ด้วย
อื
นะครับ
ม
ซึ่งจะซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นที่ดูแลนะครับ
ค่ะ
ได้รับมอบหมายจากกรมพันธุ์ข้าวตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
รวมทั้งสิ้นนี่สองร้อยห้าสิบ แปลง
อา
นะครับแล้วก็มีเกษตรกรที่ร่วมดำเนินการมาแล้วถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ราย
อา
นะครับคิดเป็นพื้นที่รวมนะครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่
อืม
นะครับสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ค่ะ
กรมได้มอบหมายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นดูแลทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แปลงนะครับ
อืม
เกษตรกร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด รายนะครับพื้นที่รวม
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ไร่นะครับ
อา คือต้องยอมรับนะคะท่านผอคะจากในสมัยก่อนเนี่ยค่ะคือพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำนาแบบรายเดี่ยวกัน
ใช่ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยทางรัฐเนี่ยนะคะรวมถึงทางกรมการข้าวเองด้วยก็ให้นโยบายแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการทำนาแปลงใหญ่เพิ่มมากขึ้นทีนี้ในเรื่องของนารายเดี่ยวกับการที่เปลี่ยนมาเป็นแปลงใหญ่ตรงนี้เองเนี่ยมีความแตกต่างตรงไหนอย่างไรที่เราเริ่มเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นบ้างคะ
ขอบคุณครับ ก็อยากเรียนให้ ผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเรานะครับในอดีตชาวนาเนี่ย
ค่ะ
ทำนาแบบแบบรายย่อยแบบรายเดี่ยวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาที่ผ่านมานะครับ ทำแบบรายย่อยรายเดี่ยวเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องการจัดหาปัจจัยการผลิตนะครับส่วนแยกกันซื้อนะครับแล้วก็จะทำให้ได้ปัจจัยผลผลิตพวกปุ๋ยพวก
ค่ะ
สารเคมีพวกอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยค่อนราคาค่อนข้างสูง
อา
นะครับแล้วก็เรื่องการได้รับองค์ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะนำไปส่งเสริมรายย่อยเนี่ยไม่ทั่วถึงนะครับทำให้ผลผลิตของเกษตรกรในอดีตนะครับ
อื ม ค่ะ
ได้ผลผลิตค่อนข้างต่ำนะครับเพราะเพราะว่าขาดการรวมกลุ่มที่ดีและก็มีเมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพมาใช้
อา ค่ะ อื
แต่ปัจจุบันนะครับหลังจากโครงการนี้ได้นำมาปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ม
ก็มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรแปลงใหญ่นะครับ
ค่ะ
มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
อา
มีมีอำนาจต่อรองในการจัดซื้อปัจจัยการผลิตนะครับรวมกันซื้อแล้วก็ในระหว่างที่ดำเนินกิจกรรมของโครงการนาแปลงใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็มี เรื่องการตรวจสอบคุณภาพข้าว
อา
ในแปลงด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการส่งเสริมเทคโนโลยีการผลิตข้าวให้มีคุณภาพสูงแล้วก็สุดท้ายณปัจจุบันนี้ก็มีการตรวจรับรองข้าว
ค่ะ
จี เอ พี ข้าวอินทรีย์ด้วยนะครับก็ผมว่าโครงการนี้ปรับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ
ค่ะ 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 ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมในด้านปัจจัยการผลิตกันบ้างนะคะที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของขอนแก่นเองเนี่ยตอนนี้เราส่งเสริมเรื่องของปัจจัยการผลิตอะไรบ้างคะ
ครับ ครับขอบคุณครับเรื่องปัจจัยการผลิตที่เราได้ ส่งเสริมสมาชิกในกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับ สิ่งแรกนะครับเราได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ดีนะครับเพื่อให้เป็นหัวเชื้อให้กับชาวนาแปลงใหญ่นะครับได้ไปเป็นหัวเชื้อในการผลิตข้าวคุณภาพนะครับซึ่งปีนี้นะครับปี
ค่ะ ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับได้มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวกคหกนะครับ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
ให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามแปลง
อา
และก็มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลินะครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมให้กับกลุ่มแปลงข้าวขาวดอกมะลิ เจ็ดสิบห้า แปลงนะครับนอกจากนั้นเราก็ได้
อืม
ช่วยเหลือในเรื่องของเครื่อง หยอดข้าวแห้งนะครับซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนการใช้เมล็ดพันธุ์ที่น้อยลงจำนวนอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
อาค่ะ ค่ะ
เครื่อง
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีสนับสนุนเครื่องปรับปรุงสภาพข้าวนะครับให้มีคุณภาพดีขึ้นสูงขึ้นอีก
ค่ะ
ยี่สิบ ชุดนะครับ
อา
สำหรับ แล้วก็มีอาจจะมีเครื่องซีลนะครับสำหรับกลุ่มที่มีการแปรรูปข้าวเครื่องซีลข้าวแพ็คสุญญากาศ
ค่ะ อืม อืม
สนับสนุน แล้วก็ ประการหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มแปลงใหญ่ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ทางกรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นก็ได้สนับสนุนถุงพลาสติกสาร
อ๋อ
นะครับเพื่อใช้เป็นบรรจุบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวอีกห้าร้อยใบต่อกลุ่มแปลงครับผม
ค่ะ อานอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเมื่อได้ผลผลิตมาแล้ว เอ่อ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาแปลงใหญ่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเสียงตอบรับของผลผลิตที่ได้รับเราสามารถที่จะไปเจรจาต่อรองกับตลาดทางด้านนอกได้แค่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณครับก็ขอนำเรียนว่านะครับเรื่องผลผลิตของกลุ่มนาแปลงใหญ่มันจะแยกออกเป็นสองอย่างนะครับ
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งก็คือผลผลิตด้านเมล็ดพันธุ์นะครับไอ้ตัวนี้ด้านการเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ทางกรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นจะมีเจ้าหน้าที่ออกไปแนะนำการปฏิบัติในแปลงเพื่อให้ข้าวที่ได้หัวเชื้อที่รับการสนับสนุนเนี่ยมาทำแปลง
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีส่วนเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับไปจำหน่ายในชุมชนของตัวเองตอนนี้ไม่พอเลยครับ
โอ
ไม่พอ้นะครับไม่พอผลิตได้น้อยมาก
ค่ะ อืม
ส่วนที่สองนะครับข้าวที่ไม่ได้ผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นข้าวคุณภาพ
ค่ะ
ข้าวคุณภาพจะมีสองประเภทนะครับ
ค่ะ
ข้าวคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี
ค่ะ
นะครับและก็ข้าวคุณภาพมาตรฐานตามมาตรฐานข้าวอินทรีย์นะครับ
อา
สำหรับพี่น้องชาวนานะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะครับท่านไปยื่นความจำนงนะครับสมัครได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ท่านขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวอยู่นะครับ
ค่ะ
อาอาอาจจะอยู่ใกล้อยู่อยู่ตรงที่ท่านขึ้นทะเบียนนะครับไม่ใช่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านนะครับก็ฝากไว้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากที่รัฐบาลได้ ได้ได้มีขึ้นนะครับเพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรหรือชาวนาพวกเรานะครับรวมกันรวมกลุ่มให้มีพลัง
อืม
นะครับผลิตข้าวที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเพื่อสนับสนุนให้ชุมชนนะครับได้มีเมล็ดพันธุ์ใช้และก็ มีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับก็ฝากไว้ว่าถ้าท่านสนใจอย่าลืมนะครับให้ไปสมัครที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ท่านขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวอยู่นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ และแน่นอนนะคะ อย่างที่ท่านผอ.ได้บอกไปนะคะว่าการรวมกลุ่มกันนะคะ มาร่วมกันทำนาแปลงใหญ่นะคะ เราก็จะได้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้คุณภาพของข้าวออกสู่ตลาดนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีสำหรับการผลิตข้าวที่มีคุณภาพ และตรงตามมาตรฐานที่กำหนดอีกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
ครับผม
ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มงคลจันทร์ประทัดนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นมากๆนะคะ วันนี้ที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจบรายการในวันนี้ คุณผู้ชมนะครับคงเคยเห็นสัญลักษณ์ Q บนสินค้าเกษตร แต่ทราบไหมครับว่าเครื่องหมายนี้คืออะไร เครื่องหมาย Q จะแสดงให้เห็นว่าสินค้าเกษตรและอาหาร ทั้งสินค้าพืช ปศุสัตว์ และประมง มีคุณภาพ ปลอดภัย มีระบบการผลิตเป็นไปตามมาตรฐาน เมื่อผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมาย Q ก็จะมั่นใจได้ว่าสินค้ามีคุณภาพ มีความปลอดภัย บริโภคอาหารได้อย่างสบายใจ รักชีวิตคิดถึง Q วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Farm Planet ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทางช่อง Nation ที วี หมายเลข ยี่สิบสอง แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ